สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิรา สิงห์ทนะ รหัส ห้าสี่หนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์หกแปด วิชาเอกภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้จะมาสอนการหาค่าประสิทธิภาพของนวัตกรรมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ คือหาค่า อี หนึ่ง และ อี สอง เมื่อเรามีคะแนนอยู่ในมือแล้วนะคะ ซึ่ง N ในที่นี้ก็หมายถึงจำนวนนักเรียนนะคะ ซึ่งมี สี่ คน นี้ก็จะเป็นระหว่างเรียนครั้งที่หนึ่ง คะแนนระหว่างเรียนครั้งที่สอง ระหว่างเรียนครั้งที่สาม ค่ะ ส่วนคะแนนทั้งหมดนะคะ เมื่อได้มาแล้ว เราก็จะรวมกันระหว่างเรียน สิบห้า คะแนน นักเรียนคนที่หนึ่งได้ สิบ คนที่สองได้ เก้า คนที่สามได้ เก้า และคนที่สี่ได้ สิบสอง นะคะ ส่วนคะแนนหลังเรียน คนที่หนึ่งได้ แปด คนที่สองได้ เจ็ด คนที่สามได้ เก้า คนที่สี่ได้ เก้า นะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาหา อี หนึ่ง ซึ่งมีสูตรคือ ซิกมา พี ไอ ส่วน เอ็น พี คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ซิกมาก็คือผลรวมนะคะ ส่วน พี ไอ ก็คือผลรวมของคะแนนระหว่างเรียนนะคะ ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ N คือจำนวนนักเรียน P ก็คือคะแนนเต็มนะคะ ซึ่งเมื่อเราแทนค่าได้แล้ว ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ นั่นก็คือคะแนนรวมของนักเรียนทั้งสี่คนระหว่างเรียนนะคะ ส่วนด้วย สี่ คือจำนวนนักเรียน คูณด้วย สิบห้า นั่นก็คือคะแนนเต็มระหว่างเรียนนะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ หกสิบหกจุดหก ค่ะ เมื่อเราได้ อี หนึ่ง แล้วเราก็มาหา อี สอง นะคะ ซึ่งมีสูตรคือ ซิกมา โอ ไอ ส่วน เอ็น โอ คูณด้วย หนึ่งร้อย ซิกมาในที่นี้ก็คือผลรวม ส่วน ซิกมา โอ ไอ ก็คือผลรวมของคะแนนหลังเรียนนะคะ N คือจำนวนเหมือนเดิม และ O คือเป็นคะแนนหลังเรียนนั่นคือคะแนนเต็มนะคะ นี้แทนค่าก็จะได้เท่ากับ สามสิบสาม นั่นก็คือผลรวมของคะแนนหลังเรียนนะคะ คูณส่วนด้วย สี่ คูณ สิบ นะคะ คูณด้วย ร้อย ค่ะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ แปดสิบสองจุดห้า นะคะ จากนั้นเราก็จะมาสรุปได้ว่า จากตารางพบว่าการหาค่าประสิทธิภาพเปรียบเทียบ อี หนึ่ง และ อี สอง ก็จะได้เท่ากับ หกสิบหกจุดหก ส่วนด้วย แปดสิบสองจุดห้า นะคะ ซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่า เปรียบเทียบ อี หนึ่ง และ อี สอง อยู่ในเกณฑ์ หกสิบหกจุดหก ส่วนด้วย แปดสิบสองจุดห้า ซึ่ง อี สอง มากกว่า อี หนึ่ง แสดงว่า นวัตกรรมมีประสิทธิภาพนะคะ ข้อ สอง นะคะ หาค่า one sample นะคะ ซึ่งทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดก็ปรากฏดังที่เห็นนี้นะคะ หนึ่งเลยค่ะ เราจะมาหาค่า เอส ดี หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ซึ่งสูตรก็จะมีดังนี้ค่ะ คือ เอส ดี เท่ากับ ซิกมา x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย n นะคะ x ลบ x bar ก็คือนี่นะคะ มาจากตัวนี้ค่ะ ส่วน n ก็คือจำนวนนะคะ ในที่นี้ก็คือได้ หนึ่ง ส่วนด้วย ห้า นะคะ รูทหนึ่งส่วนด้วย ห้า ก็จะได้เท่ากับรูท ศูนย์จุดสอง และเมื่อถอดรูทออกมา ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่สี่ นะคะ เมื่อเราได้แล้ว ข้อ สอง เราก็มาหาค่า t-test เทียบกับร้อยละ แปดสิบ นะคะ ซึ่งมาจากสูตร t เท่ากับ sig x x bar นะคะ ลบมิวส่วนด้วย square root h ยกกำลังสอง ส่วนด้วย n หนึ่ง นะคะ ซึ่งแทนค่าก็จะได้เท่ากับ แปดจุดสี่ ลบ แปดสิบ ส่วนด้วย square root ศูนย์จุดสี่สี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย ห้า นะคะ คือหารด้วย ห้า ก็จะได้ผลลัพธ์ปรากฏดังนี้นะคะ ก็คือ ลบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็มาหาค่า ดี เอฟ นะคะ เพื่อเปรียบเทียบในตาราง t-test ซึ่งในที่นี้ก็จะได้เท่ากับ สี่ นะคะ เมื่อสรุปผลแล้ว สรุปผลจากตารางพบว่า คะแนนเฉลี่ยของนักเรียน เทียบกับเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ ค่า t คำนวณต่ำกว่าค่า t ตาราง ชุดนวัตกรรมมีประสิทธิภาพต่ำ